เห็นผ่านๆใครก็คงคิดว่าเป็นหนุ่มวัย สามสิบ ปี แต่จริงๆแล้วก็คือรุ่นพ่อที่ปีหน้าจะเกษียณแล้วนะ ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับชวนโดแทน นายแบบ ช่างภาพ และอินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามบน Instagram มากกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคน คือถ้าดูเผินๆแล้วก็อาจจะเข้าใจว่าพี่ชวนโดเนี่ยแกอายุสัก สามสิบ ปลายๆ หรือไม่ก็ สี่สิบ ต้นๆ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยแกอายุ ห้าสิบเก้า ปีแล้วนะ เขาเกิดวันที่ สาม มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เอาจริงๆก็คงต้องเรียกว่าลุงแล้วนะ เพราะอายุมากกว่าพ่อหนูอีก คือลุงฉวนโดเนี่ยแกเล่าว่าเขาไม่ได้คิดว่าตัวเองแปลกไปจากคนอื่นๆเลย แต่ถ้าเทียบกับคนอื่นที่อยู่ในวัยเดียวกันแล้ว ก็อาจจะดูเด็กกว่านิดนึง นี่นิดแล้วเหรอเนี่ย พร้อมกับเล่าถึงการออกกำลังกายและการควบคุมอาหารด้วย ว่าจะเป็นการผสมผสานระหว่างการ weight training cardio และก็ว่ายน้ำ เรื่องอาหารของลุงฉวนโดก็คือเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ไขมันน้อยๆ แต่เน้นไปที่โปรตีนเป็นหลัก นอกจากนี้ก็มีการแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวด้วยนะ โดยเน้นไปที่ผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ เพื่อทำให้ผิวดูอ่อนโยน ซึ่งลุงฉวนโดแกเล่าถึงเป้าหมายของตัวเองว่าอยากจะเดินทางไปหลายๆที่ และจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนว่าต่อให้อายุเยอะแค่ไหนเนี่ยก็ไม่สายเกินไปนะที่จะดูแลตัวเอง และคุณเองก็สามารถดูอ่อนวัยได้แม้จะอยู่ในวัยเกือบ หกสิบ แล้วก็ตาม